โกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่
สมาร์ทฮาร์ทโกอาหารแมวหนึ่งกิโลแถมอาหารมีโอดีไลท์แปดสิบกรัมหนึ่งกระป๋องอาหารแมวสมาร์ทฮาร์ทโกสามกิโลแถมอาหารมีโอดีไลท์แปดสิบกรัมสองกระป๋อง
อาหารเพชรดีกรี สูตรลูกสุนัขปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ลดเหลือราคา หนึ่งร้อยเก้า บาท อาหารเพชรดีกรี สูตรลูกสุนัขพันธุ์เล็ก ปกติ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้า บาท เจอไฮหรือจินนี่
ชนิดใดก็ได้ครบทุก หนึ่งพัน บาทรับฟรีผ้าห่มหนึ่งผืนมูลค่าสองร้อยห้าสิบบาท
อาหารเบลต้าหรือมาโว สี่ร้อย กรัม หกกระป๋อง แถม หนึ่งกระป๋อง
ซื้อออสเทคครีมมี่ทริตสิบห้ากรัมยี่สิบสี่ซองปกติราคาสองร้อยห้าสิบบาทลดเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โปรโมชั่นพิเศษต้อนรับปีใหม่ อุปกรณ์สัตว์เลี้ยงลด ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพบกันที่โกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูนะคะ
แล้วพบกัน